Thanit Story นำเสนอจันทราอัสดงตอนคนชั่วไร้หัวใจบท ยี่สิบห้า หลีซูซูไม่รู้ว่าตนเองว่ายน้ำมานานเท่าใดแล้ว น้ำในแม่น้ำเย็นเฉียบแท่งน้ำแข็งเล็กละเอียดบาดผิวของนางทว่าร่างกายที่แข็งทื่อด้านชามิอาจรับรู้ความเจ็บปวด นางว่ายไปข้างหน้าความเร็วลดลงทุกทีแต่กลับไม่กล้าหยุด หลีซูซูสำลักน้ำเข้าไปอีกหนึ่งโดยไม่ทันตั้งตัวด้วยความลนลานนางคว้าท่อนไม้ท่อนหนึ่งที่ลอยมาร่างกายครึ่งซีกของนางเกาะอยู่บนนั้นอีกครึ่งจมอยู่ในน้ำลอยล่องไปตามท่อนไม้อย่างหมดแรง หิมะเริ่มโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าอีกแล้วเกล็ดหิมะตกลงบนแก้มนางหลีซูซูหลับตาแม้แต่นิ้วมือยังกระดิกไม่ได้พลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า มีคนอุ้มนางขึ้นมาอย่างแผ่วเบา จากนั้นร่างกายก็เปลี่ยนเป็นอบอุ่น ไม่รู้ผ่านไปนานเพียงใดหลีซูซูได้สติอีกครั้งได้ยินเสียงเร่ขายของบนท้องถนนเสียงค้องยังมีเสียงหัวเราะเบิกบานของเด็กๆมีคนกดเสียงเบาปรึกษาหารือกัน นางค่อยๆลืมตาขึ้นและพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงนุ่มนิ่ม ด้านข้างเป็นหน้าต่างเตี้ยบานหนึ่งถ่านไฟในห้องส่งเสียงประตูดังเปรียบรักหลีซูซูผุดลุกขึ้นนั่งบนเตียงมองปราดเดียวก็เห็นบุรุษสองคนนั่งอยู่ข้างโต๊ะเซเวียนอ๋องอวีชิงอวีชิงได้ยินเสียงก็เลิกคิ้วถามเจ้าฟื้นแล้วหรือรู้สึกอย่างไรบ้างหลีซูซูเอ่ยตอบพวกท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรอวีชิงคลี่พัดจีบพยักพเยิดไปทางเซียวหลิน เรื่องนี้เจ้าต้องถามศิษย์พี่ของข้าเขาไม่วางใจเจ้าเกรงว่าเจ้าจะถูกปีศาจจิ้งจอกสังหาร จึงบังคับให้ข้าแกะรอยตามมาตลอดทาง พวกเราสองคนพายเรืออยู่ในแม่น้ำหลายวัน สุดท้ายเห็นเจ้ากอดขอนไม้สลบอยู่ในน้ำ เจ้าเองก็โชคดีหากช้ากว่านี้เกรงว่าคงหนาวตายไปแล้วหลีซูซูพูดอย่างจริงใจขอบคุณพวกท่านมาก เซียวหลินพูดขึ้นคุณหนูสามเจ้าอย่าฟังอวีชิงพูดเหลวไหลชีวิตของพวกเราได้เจ้าเป็นคนช่วยไว้คนที่ควรขอบคุณคือข้ากับอวีชิงต่างหากไม่ว่าด้วยเหตุผลใด พวกเราก็ควรรักษาความปลอดภัยให้เจ้าอวีชิงถามต่อไฉนเจ้าจึงไปอยู่ในน้ำได้หลีซูซูเอ่ยตอบเขาถานไถจิ้นต้องการให้ข้าเขียนจดหมายถึงพี่ใหญ่บอกให้พี่ใหญ่ปล่อยพวกเขาผ่านด่านจยาวี แต่ข้ากระโดดลงน้ำหนีมาอวีชิงจูปากอุทานสามีเจ้าผู้นี้ช่างไร้กาจโดยแท้ความหมายไม่ใช่ต่อว่าแต่อวีชิงรู้สึกจริงๆว่าคนผู้นั้นอุบายลึกล้ำอดทนกับความอัปยศมานานปีไร้กาจทีเดียวก่อนหน้านี้ตนกับเจ้าอ๋องล้วนดูไม่ออกว่าคนผู้นี้เป็นบุคคลที่ไร้กาจผู้หนึ่งหลีซูซูรีบถามพวกเขาพี่ใหญ่ข้าเป็นอย่างไรบ้าง มิได้เกิดเรื่องกับเขากระมัง เซียวหลินรินชาอุ่นให้หลีซูซูถ้วยหนึ่งเจ้าสลบไปสองวันเรือของถานไถจิ้นผ่านด่านจยาวีไปแล้วแม่ทัพน้อยเยี่ยถูกพิษจึงถูกส่งกลับไปเมืองหลวงเพื่อรักษาตัว พอเห็นหลีซูซูใบหน้าซีดเผือดเซียวหลินก็ปลอบใจนางวางใจไม่ใช่พิษที่ร้ายแรงถึงชีวิตกลับถึงเมืองหลวงแล้วย่อมรักษาหายได้โดยเร็วหลีซูซูโล่งอกเช่นนั้นก็ดีอย่างน้อยไม่ต้องทรยศแผ่นดินชีวิตของเย่ชิงอวีย่อมรักษาเอาไว้ได้ นางดื่มชาจนหมด เซียวหลินก็สั่งอาหารมาให้นางอย่างเอาใจใส่ หลีซูซูหิวจะตายอยู่แล้วนางถือชามและลงมือกินทันที อวีชิงมองนางอย่างสนอกสนใจแต่ก่อนได้ยินว่าคุณหนูสามสกุลเยี่ยไม่เห็นผู้ใดในสายตาโอหังเอาแต่ใจไฉนเจ้าตัวจริงจึงแตกต่างจากคำเล่าลือมากถึงเพียงนี้ ตอนพวกเขาพบตัวนาง นางตัวเย็นจัดจนจะกลายเป็นมนุษย์น้ำแข็งอยู่แล้วเด็กสาวผู้หนึ่งกลับกล้าที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำในฤดูหนาวความกล้าหาญเช่นนี้บุรุษตั้งมากมายเท่าใดและวนมิอาจเทียบได้ หลีซูซูยิ้มพูดข้าก็ได้ยินมาว่าเหมือนเคอของเจ้าอ๋องวิเซียนเซิงสุภาพอ่อนโยนเป็นวิญญูชนที่สง่างามผู้หนึ่งอวิเซียนเซิงท่านกับคำเล่าลือก็มีข้อแตกต่างอยู่ไม่น้อยทีเดียว ดังนั้นคำเล่าลือเชื่อถือมิได้ อวีชิงใบหน้าดำคล้ำพลางแค่นเสียงหนึ่งที เซียวหลินมองหลีซูซูมุมปากผุดรอยยิ้มอย่างห้ามไม่อยู่ หลีซูซูพูดยังมีอีกเรื่องหนึ่งปีศาจจิ้งจอกเจ็ดหางตนนั้นจะจัดอย่างไร เซียวหลินเอ่ยตอบข้าหาหนทางติดต่อกับอาจารย์อาของข้าเขาน่าจะมีวิธีรับมือ หลีซูซูแม้จะไม่สบายใจแต่ก็รู้ว่าไม่มีทางอื่นนางต้องมุ่งหน้าไปเวร้างเพื่อหาเต่าเทวะเรื่องปีศาจเจ็ดหางได้แต่ฝากความหวังไว้ที่อาจารย์อาของเซียวหลินแล้วด้วยความสามารถของตนตอนนี้ก็ไม่มีปัญญาเอาชนะปีศาจจิ้งจอกได้ รอจนหลีซูซูกินอาหารเสร็จเซียวหลินก็พูดขึ้นว่าคุณหนูสามที่นี่คือตำบลชิงสุยอยู่ห่างจากเมืองหลวงเป็นระยะทางห้าวันรอภัยผ่อนจนหายดีแล้ว พวกเราค่อยเดินทางกลับไปวางใจเรื่องของถานไถจิ้นเสด็จพ่อจะวินิจฉัยอย่างกระจ่างแจ้งทิ้งธรรมแม่ทัพใหญ่ภักดีและมีคุณธรรมเรื่องนี้ต้องไม่เดือดร้อนไปถึงครอบครัวเจ้าแน่นอน หลีซูซูรีบกล่าวตอบข้ายังมีธุระอื่นตอนนี้ยังไม่กลับไปท่านอ๋องท่านกับอวีเซียนเซิงช่วยไปบอกบิดากับท่านย่าทีได้หรือไม่บอกว่าข้าปลอดภัยดีเสร็จธุระแล้วจะกลับไป คุณหนูสามีธุระใดหรือเป็นเรื่องที่ข้าช่วยได้หรือไม่ เขาสวมชุดขาวผมดำสีหน้าจริงจังยิ่งด้วยอยากจะตอบแทนไมตรีที่หลีซูซูเคยช่วยชีวิตเขาไว้ก่อนหน้านี้จริงๆหลีซูซูรู้สึกอบอุ่นในใจก่อนเดินทางมาโลกใบนี้บิดาเคยบอกว่าอาจได้พบเจอคนรู้จัก ให้หลีซูซูรับมืออย่างสุขุม ศิษย์พี่ใหญ่ของหลีซูซูมีนามว่ากงเหย่จี้อูเป็นทายาทประสูงศักดิ์ในโลกมนุษย์เขากราบเข้าเป็นศิษย์สำนักเซียนตอนอายุสิบสองใช้ร่างของมนุษย์ธรรมดาฝึกบำเพ็ญจนถึงขั้นหลอมรวมตอนอายุสามร้อยกว่าปีเป็นคนที่คู่ควรกับคำว่าผู้มีพรสวรรค์โดยไม่มีสิ่งใดน่าละอาย หากนางเดาไม่ผิดเซียวหลินต้องเป็นชาติก่อนของศิษย์พี่ใหญ่ของนางแน่ ทว่าคำว่าชาติก่อนกลับเป็นสิ่งที่มิน่ายินดีนักเพราะคนผู้หนึ่งมีแต่ต้องตายดวงจิตไม่ดับสูญจึงจะกลับมาเกิดใหม่ได้ พอเห็นลีซูซูจ้องมองเซียวหลินอย่างนิ่งงันอวีชิงพูดว่านี่แม่นางน้อยเจ้ามองอะไรน่ายังมิอาจตัดใจจากศิษย์พี่ของข้าได้อย่างนั้นหรือ เซียวหลินปรามเสียงค่อยอวีชิง อาวีชิงพูดต่อได้ได้ข้าปากพลอยข้าหุบปาก หลีซูซูโบกมือเป็นพลวันเซวินอ๋องท่านอย่าได้เข้าใจผิด เมื่อครู่ข้าคิดถึงเรื่องบางอย่างจึงได้ใจลอย แต่ก่อนข้าไม่รู้ความนับจากนี้ไปไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เซียวหลินผงกศีรษะรอยยิ้มอ่อนโยนยิ่งข้ารู้คุณหนูสามไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนนักอวีชิงปากไม่มีหูรูดคุณหนูสามอย่าได้ถือสาเขาเลยหลีซูซูกินจนอิ่มหนำสำราญจึงสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าบนร่างของตนเองถูกผลัดเปลี่ยนแล้ว อวีชิงรีบพูดเป็นลูกสาวของเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมเปลี่ยนให้เจ้าวางใจพวกเราไม่กล้าล่วงเกินเจ้าหรอกหลีซูซูมีกำลังวังชาแล้วกลับมาสดใสร่าเริงอีกครั้งหลีซูซูมิได้เกรงใจเซียวหลินมากนักตอนนี้นางต้องการความช่วยเหลือจริงๆนางเอ่ยกับเขาตามตรง ข้าจะไปที่แห่งหนึ่งที่ไกลมากอาจจะอีกนานมากกว่าจะกลับมา หากเซวินอ๋องไม่ขัดข้องข้าขอยืมเงินจำนวนหนึ่งได้หรือไม่ข้าจะเขียนจดหมายฉบับหนึ่งให้ชุนเถาเอาเงินไปคืนท่าน เซียวหลินหยิบตั๋วแลกเงินหลายฉบับออกมาจากอกเสื้อหลีซูซูมองดูพลางคิดในใจรวยยิ่งนักมีตั้งหลายพันตำลึงหลีซูซูหยิบมาเพียงฉบับเดียวแค่นี้ก็พอแล้วท่านอ๋องอวีเซียนรักษาตัวด้วย แม้นางจะหวังว่าเส้นทางที่อาจพลิกผันโชคชะตาเส้นนี้สามารถมีคนร่วมเดินไปกับนางด้วยแต่หลีซูซูรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เซียวหลิน ยังไม่ได้เป็นกงเหยียจี้อูเขาเป็นองค์ชายของต้าสยาสองแคว้นกำลังจะทำสงครามเขามีภาระหน้าที่ขององค์ชายส่วนภารกิจของหลีซูซูถูกลิขิตเป็นเส้นทางที่เดียวดาย นางโบกมือให้พวกเขาพลางเดินลงจากบันไดของโรงเตี๊ยมอวีชิงมองเงาหลังเด็ดเดี่ยวของนางพลางเอ่ยเย้าศิษย์พี่แม่นางผู้นี้เปี่ยมด้วยพลังชีวิตทั้งยังน่ารักทีเดียว ตอนแรกหากนางเป็นเช่นนี้ท่านจะแต่งนางหรือไม่ เซียวหลินมุ่นคิ้วตอบว่าระวังคำพูด ไม่มีคำว่าหากอะไรทั้งนั้น ภายใต้สายตาของพวกเขาเด็กสาวซื้อม้าตัวเล็กสีแดงพุทราตัวหนึ่งและหายลับไปท่ามกลางลมหิมะ พวกเราไม่ได้กลับบ้านเกิดนานเพียงใดแล้วจิงหลันอันยื่นมือไปรองรับเกล็ดหิมะสีหน้าเลื่อนลอยเล็กน้อย หลังจากผ่านด่านจยาวีมาห้าวันในที่สุดพวกเขาก็มาถึงชายแดนแคว้นโจ เดินทางต่อไปในแคว้นโจอากาศจะอบอุ่นมากยิ่งขึ้นเกล็ดหิมะลาย ในฝ่ามือของจิงหลันอันนี้น่าจะเป็นหิมะสุดท้ายที่พวกเขาได้เห็น ถานไถจิ้นถามขึ้นกูกูคิดถึงแคว้นโจหรือ มิอาจกล่าวว่าคิดถึงแต่ใบไม้ร่วงย่อมต้องคืนสู่รากทุกคนเกิดมาล้วนมีรากเหง้าของตนเองยามหวนคืนบ้านเกิด จึงรู้สึกทอดถอนใจ หลันอันตอบจะว่าไปก่อนหน้านี้องค์ชายขอพิษหนอนไหมไวสันจากข้า แต่ยาถอนพิษของหนอนไหมไวสันกลับปรุงไม่ง่าย เมื่อหลายวันก่อนเซิ่งหนีในเผ่าใช้กลีบบัวหิมะที่เหลืออยู่ปรุงยาถอนพิษออกมาจำนวนหนึ่ง องค์ชายต้องการหรือไม่ นางหยิบขวดกระเบื้องสีเขียวประเวียดขวดหนึ่งออกมาไม่ได้ถามถานไถจิ้นว่าตกลงเขาเอาหนอนไหมด้วยสันไปใช้กับใคร ถานไถจิ้นรับมาขวดกระเบื้องอบอุ่นเขาลูบไล้มันครู่หนึ่งจากนั้นเอ่ยว่าไม่ต้องใช้แล้ว จากนั้นเขายกมือขึ้นและโยนยาถอนพิษลงในน้ำ องค์ชายอยากจะเดินหมากสักกระดานหรือไม่ ถานไถจิ้นเอ่ยตอบได้เขายกชายเสื้อคลุมนั่งลงตรงข้ามจิงหลันอัน จิงหลันอันถือหมากสีดำเขาถือหมากสีขาว องค์ชาย กูกูไม่ค่อยได้ถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของท่านในต้าสยาตอนนั้นข้าส่งหลิวซื่อไปดูแลท่านภายหลังข้าได้ยินว่าหลิวซื่อเสียสติไปแล้วจิงหลันอันวางหมากตัวหนึ่ง นางได้คุ้มครองท่านเป็นอย่างดีหรือไม่ หมากขาวถูกวางลงเจือกลิ่นอายสังหารคิดถึงแม่นมที่เสียสติในวังเย็นผู้นั้นถานไถจิ้นสีหน้าไม่เปลี่ยน เจ้าสงสัยว่าข้าเป็นคนบีบให้นางเสียสติหรือ จิงหลันอันเงียบงันครู่หนึ่งแน่นอนว่ามิใช่ ถานไถจิ้นถือหมากเล่นในมือแจ้งข่าวที่เหมือนระเบิดลูกหนึ่งออกไปเจ้าสงสัยไม่ผิดแรกเริ่มนางไม่ได้บ้า ยังคิดจะปกป้อง ข้าให้ดีหวังว่าสักวันข้าจะสามารถกลับแคว้นโจ และเป็นองค์ชายต่อไปหลังความทุกข์ยากนางจะได้พบพานความสุขเสียที ช่างเป็นความคิดที่นำสงสารเพียงใดทั้งที่ตัวอยู่ในขุมนรกกลับยังหวังว่าสักวันจะหนีออกไปได้วันเวลาในวังเย็นยาวนานเกินไป ในที่สุดนางก็ตระหนักได้ว่าความคิดนี้ช่างโง่เขลาองค์ชายห้าของต้าสยาชื่นชอบหลวนถง ตอนถานไถจิ้นเอ่ยประโยคสุดท้ายออกมาอย่างราบเรียบจริงหลันอันก็พลันหน้าถอดสี องค์องค์ชาย ถานไถจิ้นวางหมากเสียงใสกังวานเขาเท้าคังย้อนความทรงจำ หลิวซื่อวางยาในอาหารของข้าน่าเสียดายอาหารมื้อนั้นอุดมสมบูรณ์เกินไปอุดมสมบูรณ์จนข้ารับไม่ไหวข้าจึงเอาอาหารให้นางกิน จากนั้นพานางไปเรือนเจ๋อกุ้ย กูกูเจ้าคงไม่รู้ว่าเรือนเจ๋อกุ้ยเป็นสถานที่อะไร ขันทีเฒ่าโสโครกในวังอาศัยอยู่ที่นั่น ถานไถจิ้นโค้งริมฝีปากอย่างเวทนาหลิวซื่อเข้าไปในนั้นแล้วออกมาก็เสียสติ จิงหลันอันหลับตาลงเอ่ยอย่างเศร้าสลด องค์ชายข้าไม่ดีเอง ถานไถจิ้นส่ายหน้าเขาวางหมากตัวสุดท้ายเจ้าแพ้แล้ว จิงหลันอันมองกระดานหมากภาษิตว่าดูหมากดังดูชีวิตคนการวางหมาก สามารถบ่งบอกอุปนิสัยของคนผู้หนึ่งได้หมากในมือถานไถจิ้นฟาดฟันศัตรูอย่างเฉียบขาดอีกทั้งเขายังไม่สนใจความเป็นความตายของทหารแม้แต่น้อย หมากของเขาตายไปจำนวนมากแต่เขาเป็นฝ่ายชนะ ถานไถจิ้นไม่มีอารมณ์จะเล่นกระดานที่สองเขาลุกขึ้นและเดินกลับห้อง จิงหลันอันเก็บหมากลงในกล่องทีละตัวแม้จะเคยเลี้ยงดูถานไถจิ้นแต่นางกลับไม่เข้าใจเขาโดยสิ้นเชิง เป็นต้นว่าเรื่องของหลีซูซูหลังจากนางกระโดดลงน้ำจิงหลันอันคิดว่าถานไถจิ้นจะส่งคนตามไปจับตัวนางหรือว่าช่วยนางกระนั้นผ่านมาหลายวันแล้วเขากลับไม่ได้ทำอะไรเลยความเย็นชาเช่นนี้ทำให้ปลายนิ้วของจิงหลันอันเกิดความหนาวยะเยือกหลายส่วน ท้องฟ้ากำลังจะมืดบนผิวน้ำปรากฏเงาของเรือลำหนึ่งอย่างเลือนราง จิงหลันอันยืนอยู่ตรงหัวเรือมองไปยังเรือลำนั้นมีคนเอ่ยเสียงเบา ฮูหยินเป็นคนที่มาติดต่อกับพวกเรา จิงหลันอันพูดหลายวันนี้เหน็ดเหนื่อยแล้ว ให้องค์ชายพักผ่อนให้ดีก่อนถ่ายทอดคำสั่งลงไป คืนนี้ให้ห้องครัวจัดเตรียมอาหารมากหน่อยนางรำที่ข้าซื้อมาเมื่อหลายวันก่อนล่ะ ไม่นานสตรีงามชดช้อยผู้หนึ่งก็หมอบลงแทบเท้าจิงหลันอันอย่างนุ่มนวล จิงหลันอันเอ่ยขึ้นได้ยินว่าเจ้ายังไม่เคยมีประสบการณ์แต่สิ่งที่ควรเป็นน่าจะทำเป็นปรนนิบัติองค์ชายให้ดีทำให้เขามีความสุข ซีชินทั้งเขินอายและคาดหวังเจ้ากะ นางเคยเห็นองค์ชายเขางดงามถึงเพียงนั้นแม้กระทั่งตัวนางเองยังรู้สึกละอายที่เทียบไม่ได้พอคิดว่าจะได้เคียงข้างบุรุษเช่นนั้นหัวใจนางก็เต้นเร็วขึ้นหลายส่วน ซีชินเดินหน่วยหน้าจากไปแล้วสาวใช้ปรากฏตัวข้างๆจิงหลันอัน องค์ชายจะให้นางปรนนิบัติหรือ จิงหลันอันตอบไม่สำคัญนิ้วมือนางแตะไปตรงตำแหน่งของหัวใจที่ตรงนี้ไม่มีใครไม่ว่าผู้ใดล้วนไม่สำคัญ แต่หากว่าในใจมีใครอยู่ จิงหลันอันคิดในใจบางทีนางอาจหวังได้ว่าเรื่องราวจะไม่ชวนให้คนสิ้นหวังถึงเพียงนี้ ซีชินผลักประตูเข้าไปในห้อง เด็กหนุ่มในชุดดำนั่งขัดสมาธิอยู่บนตั่งเขาหลับตาขนตาดำสนิทประหนึ่งขนของอีกา พอรู้ว่ามีคนเข้ามาเขาจึงลืมตาขึ้น ซีชินอ่านผู้คนมาไม่น้อยแต่เป็นครั้งแรกที่ถูกสายตาของคนผู้หนึ่ง จ้องจนแข้งขาอ่อนเล็กน้อยนางหวาดกลัวนิดๆแต่กลับรู้สึกชื่นชอบบุรุษตรงหน้ามากยิ่งขึ้น ซีชินคุกเข่าและคลานเข่าเข้าไปใกล้เขาริมฝีปากแดงของนางสดริกเอ่ยคำพูดที่ชวนให้คนรักถนอมออกมา ฮูหยินให้ข้าน้อยมาปรนนิบัติองค์ชายเข้านอนเจ้ากะ ถานไถจิ้นเอ่ยถามนางหลันอันให้เจ้ามาหรือ เจ้ากะมือของซีฉินปลดสายคาดเอวข่มความตื่นเต้นในใจและเปลื้องอาภรณ์ออก ผิวกายของหญิงสาวสัมผัสอากาศเย็นเยียบ รูปร่างของนางดีมากผิวก็ขาวผ่องมีเรือนร่างที่สามารถยั่วยวนบุรุษทุกคนได้ ซีฉินคิดว่าจะได้เห็นความปรารถนาร้อนแรงในดวงตาของถานไถจิ้นทว่าเขากลับไร้ซึ่งอารมณ์มองนางเหมือนมองเนื้อตายก้อนหนึ่ง นางปลุกเร้าเขาอย่างเต็มที่ อดมิได้ที่จะเหลือบมองไปใต้สะดือเขาสามชุ่นดูว่ามีการตอบสนองหรือไม่ กระนั้นเด็กหนุ่มกลับนิ่งเฉยถึงเพียงนี้ริมฝีปากบางยกขึ้นนิดๆอะไรแปลกใจมากหรือ ซีชินลนลานทันใดนางรีบคุกเข่าลงอดสงสัยไม่ได้ว่าองค์ชายที่ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อเรือนร่างงดงามของสตรีเป็นไปได้หรือไม่ว่า ถานไถจิ้นยกมือขึ้นเลือดสดหยดลงบนไหล่ของซีฉินหนอนกูสีดำตัวหนึ่งไต่ออกมาจากร่างของหญิงสาว ซีฉินมองหนอนที่ไต่คลานนางอยากหวีดร้องแต่กลับพบว่าลำคอของตนเองมิอาจเปล่งเสียงได้ หนึ่งรัติการตะวันฉายถานไถจิ้นจับหนอนกูไว้ถอนหายใจเอ่ย ช่างน่าเศร้าใจจริงๆหลันอันอยากให้ข้าตายอย่างสบายหน่อย ปากเขาบอกว่าเศร้าใจแต่ดวงตากลับไม่มีแววเสียใจแม้แต่น้อย ผึ้งอัคคีแดงตัวหนึ่งเจาะทะลุศีรษะของซีฉินนางเบิกตากว้างล้มลงอย่างแข็งทื่อ จวบจนตายก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถานไถจิ้นสีหน้าปราศจากอารมณ์เดินผ่านศพไป อยู่ในวังเย็น สิบสี่ ปีมีสิ่งใดบ้างที่เขาไม่เคยพบเจอ ถานไถจิ้นไม่เคยบอกใครว่าโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายแห่งนี้ ในสายตาเขาเป็นเพียงก้อนหินและต้นหญ้าดินเหลืองกับโครงกระดูกเป็นเพียงเนื้อตายกองหนึ่งเท่านั้นแม้แต่หวั่นไหวเขายังไม่รู้สึก ในอนาคตเขาก็ไม่มีทางควบคุมตนเองไม่ได้เพราะเรือนร่างของใครแน่นอน ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป
Don't need no warning. This feeling's right. Vibrations chill through my bones. Sensations flow through your glow. So incredible. The way I feel with you, so.